The Deed เป็นเกมสวมบทบาทจำลองที่มีคอนเซปต์ที่น่าสนใจก็คือ ตัวเกมให้เรารับบทเป็นฆาตกรครับ ฆาตกรแต่ละคนก็จะมีบ่อเกิดของความแค้นที่แตกต่างกันในแต่ละคน ซึ่งจะมีอะไรบ้างนั้นผมทำมาให้ดูแล้ว เชิญไปรับชมกันได้เลยครับ ระบบการเล่น ฆาตกรทุกคนจะต้องทำการลงมือสังหารเป้าหมาย ด้วยวิธีการต่างๆ รวมถึงต้องสร้างพยานหลักฐานเท็จขึ้นมา เพื่อเป็นการอำพรางคดี หรือเพื่อเป็นการใส่ร้ายป้ายสีผู้อื่น เพื่อเอาตัวรอด ความสนุกของเกมมันอยู่ตรงนี้แหละครับ ยิ่งตอนที่เล่นเป็นครั้งแรกจะมีความลุ้นระทึกมากเลยทีเดียวว่าเราจะทำสำเร็จไหม จะโดนจับผิดได้ไหม ควรจะคุยบทสนทนายังไง สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ทำให้ตัวเกมมีความสนุกมากเลยทีเดียว โดยตัวเกมจะแบ่งเป็น สาม ภาค คือ The Deed ภาค หนึ่ง The Deed Dynasty และ The Deed ภาค สอง วิธีการเล่นก็คล้ายๆเกมจีบสาวนั่นแหละครับ เราจะต้องมีการพูดคุยกับ เอ็น พี ซี ที่อยู่ในเนื้อเรื่องนั้นๆ รวมถึงสำรวจในทุกๆที่ที่สำรวจได้ เพื่อทำการวางแผนฆาตกรรมให้แนบเนียนที่สุด ตัวเกมในภาค หนึ่ง และ สอง จะไม่มีเวลาจำกัด โดยเกมจะให้เราเลือกที่จะหยิบของสองอย่างที่เราจะใช้มาไว้กับตัว ซึ่งตรงนี้แหละครับที่เราจะต้องเลือกให้ดี โดยส่วนใหญ่จะเป็นอาวุธหรือชิ้นส่วนหลักฐาน หลังจากเราได้ไอเทมครบ สอง ชิ้นแล้ว ทีนี้ก็จะถึงเฟสที่เราต้องวางหลักฐานเท็จ และลงมือฆ่าเป้าหมาย เมื่อลงมือเสร็จแล้วก็จะถึงเฟสที่เราต้องตอบคำถามกับตำรวจ ผมจะไม่ขอพูดถึงรายละเอียดมากไปกว่านี้นะครับ เดี๋ยวคุณผู้ชมจะเล่นไม่สนุก เอาว่าหลักๆของ The Deed และ The Deed Dynasty จะมีแกนหลักของเกมเหมือนกับตามแบบที่บอกไปครับ ส่วน The Deed สอง ที่เป็นภาคล่าสุด ตัวเกมได้ถูกพัฒนาขึ้น โดยจะมีเรื่องของเวลาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย และไอเทมที่เราจะหยิบก็สามารถหยิบได้มากขึ้น รวมถึงพฤติกรรมของ เอ็น พี ซี ที่จะเปลี่ยนแปลงไปตามเวลาด้วย ซึ่งก็ถือว่าเป็นพัฒนาการที่ดีทีเดียว ทำให้ตัวเกมมีความซับซ้อนมากยิ่งขึ้นไปอีก ทีนี้มาพูดถึงข้อดีข้อเสียนะครับ ข้อดีเลยคือเกมราคาถูกมากเลยครับ ผมได้ภาคแรกมาฟรี พอเล่นแล้วติดใจ เห็นว่ามันมีบันเดิลรวมสามภาคก็เลยจัดไปเลยราคาไม่กี่บาท เพราะส่วนตัวก็ถือว่าค่อนข้างพอใจกับประสบการณ์ที่ได้รับครับ อย่างที่บอกโดยเฉพาะการเล่นรอบแรกเป็นอะไรที่สนุกมาก การเล่นรอบใหม่เพื่อเอาฉากจบแบบอื่นก็สนุกเช่นกัน แถมตัวเกมให้เราเซฟได้ตลอดเวลา ดังนั้นเราสามารถสร้างทางเลือกที่หลากหลายหรือแก้ไขเหตุการณ์ได้ง่ายขึ้นอีกด้วย ดนตรีที่ประกอบในเกมนี้ก็ยอดเยี่ยมทีเดียวครับ ทำให้เรารู้สึกกดดันมากจริงๆ โดยเฉพาะฉากลงมือสังหารเป้าหมาย ตัวละคร เอ็น พี ซี อื่นๆ รวมถึงตัวตำรวจก็วางระบบได้ยอดเยี่ยมทีเดียว เนื้อเรื่องก็เข้มข้น ถ้าเราอ่านทุกประโยคในเกม ก็จะได้ซึมซับเนื้อเรื่อง เหมือนเราได้อยู่ในเหตุการณ์จริงเลยทีเดียวครับ ทีนี้มาพูดถึงข้อเสียกันบ้างนะครับ ข้อหนึ่งเลยก็คือเกมมันสั้นมากๆเลยครับ โดยเฉพาะภาคแรกกับภาค Dynasty ยิ่งถ้าเป็นการเล่นซ้ำเนี่ย ถึงมันจะมีจังหวะที่เราต้องรวบรวมข้อมูลก็เถอะ แต่ก็ยังสั้นอยู่ดี มีภาคสองที่ดีขึ้นมาหน่อย แต่ก็ยังถือว่าสั้นเหมือนกันนะครับ แป๊บๆจบ แต่ว่ามันก็ยังมีอะไรให้เราทำมากอยู่เหมือนกัน แล้วก็ต้องใช้เวลาสังเกตอะไรต่อมีอะไรเยอะพอสมควร ก็ถือว่าน่าพอใจขึ้นครับสำหรับภาคสอง แล้วข้อเสียข้อที่สองก็คือ ตัวเกมมีเอ๋อๆบ้างเป็นบางครั้งครับสำหรับภาคแรกๆ แต่ก็ถือว่าเป็นส่วนน้อยครับ สรุปคะแนนก็ตามที่เห็นในจอภาพนะครับ หลักๆคือวัดเรื่องความคุ้มค่าและประสบการณ์ที่ได้รับครับ ส่วนตัวผมค่อนข้างพอใจกับประสบการณ์ที่ได้รับนะ ราคาก็สมเหตุสมผล แนะนำว่าให้สอยตอนลดราคา หรือแถมฟรีภาคใดภาคหนึ่งก็จะช่วยได้เยอะทีเดียวครับ ค่อนข้างไม่แนะนำสำหรับท่านที่ไม่ชอบเกมสั้นๆนะครับ เพราะว่ามันสั้นจริงๆ แต่สำหรับผมถือว่าเป็นสั้นที่พอใจอยู่เมื่อเทียบกับราคาด้วยนะครับ ทิ้งท้ายเช่นเคยผมจะมีตัวอย่างเกมสั้นๆให้ดูนะครับ เพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจ หากคลิปนี้เป็นประโยชน์กับท่าน รบกวนกดซับกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ